3. ควันไฟกับชีวิต ริ้วสีเหลืองเรืองรองเมื่อถูกแดดอาบ เคลื่อนมาเป็นทิวอย่างช้าๆ จากหัวโค้งถนนที่อยู่ไกลสายตาออกไปเบื้องหน้า บางคราวก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ชั่วอึดใจ แล้วก็เคลื่อนขบวนต่อเพื่อรอรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนที่อุ้มขันข้าวออกมาดักรอริมทางที่พระสงฆ์จะผ่าน คนใส่บาตรส่วนหนึ่งจะใส่ประจำทุกเช้าจนท่านกำหนดเส้นทางที่แน่นอนได้ พระสงฆ์ของแต่ละวัดในอำเภอของฉันจะแยกกันออกโปรดสัตว์เป็นหลายสาย สายหนึ่งเข้าตลาด สายหนึ่งออกไปแถบบ้านพักข้าราชการอำเภอ และสถานีตำรวจจนย่านโรงเรียน อีกบางสายจะออกไปตามทุ่งนาบ้านไร่ พระพุทธสาวกออกโปรดสัตว์โดยไม่แบ่งชั้นวรรณะของคน ในอำเภอนี้มีวัดกว่า 10 วัด เฉพาะวัดที่อยู่ใกล้ตลาดมี2วัด พระสงฆ์จะออกรับบิณฑบาตสวนทางกันทุกเช้า ด้วยความสงบเสงี่ยม สมเป็นผู้ครองศีลประพฤติธรรม แต่ชาวบ้านร้านตลาดบางคนเลือกใส่บาตรทำบุญ เฉพาะกับวัดหรือพระสงฆ์ของวัดที่ตนขึ้นเท่านั้น พอพระสงฆ์วัดอื่นโปรดสัตว์ผ่าน ก็ทำเป็นนิ่งเฉยเมินหน้าเสีย ไม่นิมนต์รับบาตร คนเรายังมีกิเลสเหนียวแน่นอยู่ จึงเลือกที่รักมักที่ชัง แม้แต่วัดและพระที่จะทำบุญสร้างเนื้อนา พระสงฆ์สายที่ผ่านตลาดจะเคลื่อนมาถึงหัวโค้งถนน เข้าสู่เขตบ้านเรือนชาวตลาด เมื่อประมาณโมงเช้าอย่างเกือบแน่นอน ขาดเกินไม่ถึง5 นาที สีเหลืองละออจากจีวรของท่าน จึงเป็นนาฬิกาของชาวบ้านด้วยโดยปริยาย ฉันรีบสาวเท้าเดินกลับห้องแถวอย่างเร่งร้อน เมื่อจ่ายของในตลาดเรียบร้อยแล้ว ใจหนึ่งคิดถึงภาระที่จะต้องจัดหาในครัวสำหรับมื้อเช้านี้ อีกใจหนึ่งอยากจะให้ถึงเร็วๆ เพื่อเอาหมากสดของฝากจากป้าสำเนียงให้กับก๋ง ไม่รู้เหมือนกันว่า ป่านนี้ก๋งจะตำหมากคำแรกกินไปแล้วหรือยัง ส่วนมากหลังจากจิบน้ำชาร้อนๆ แล้วถึงจะตำหมากกิน ก่อนแล้วจึงค่อยจับทำอะไรเบาๆ เรื่อยไปจนกว่าจะถึงเวลาอาหารเช้า เมื่อเสร็จจากอาหารเช้าแล้ว พักผ่อนสักครู่ก๋งจึงจะลงมือทำงานประจำวัน ฉันอยากให้ทั้งประเดิมหมากคำแรกของวันนี้ ด้วยหมากสดหน้าสวยๆ ให้อร่อยปาก ความสุขของก๋งเป็นความสุขของฉันด้วย ขณะที่เดินกลับมาได้ครึ่งทาง ฉันสวนกับคุณนายทองห่อ เมียปลัดอำเภอ หล่อนเดินมาอย่างด้วยหน้าแฉ่มช้อย นำหน้าสาวใช้วัยรุ่นคนหนึ่ง ที่เหนียวตะกร้าหวายใบเคือง ถักลายสวยงาม ด้วยหวายอย่างดีทั้งเส้น ไม่ใช่สานด้วยหวายผ่าซีก บรรดาเมียข้าราชการ เขาชอบประกวดประขัน ตั้งแต่เสื้อผ้าอาภรณ์ไปจนถึงตะกร้ากับข้าว คนที่อยากอวดว่ามีฐานะดีมักจะใช้ของสวยงาม ซึ่งราคาต้องแพง อย่างตะกร้าหวายก็ต้องสานด้วยหวายทั้งเส้น ทาแลกเกอร์เป็นเงาวับ เมื่อต้องแสงแดด แม้แต่ร่มกันแดดก็ใช้ร่มผ้าสีสดๆ สวยๆ ที่เรียกกันว่าร่มปีนัง ไม่ใช่ร่มกระดาษที่เขียนดอกไม้ลวดลายต่างๆ อย่างที่เรียกกันตามปากชาวบ้านว่า ร่มเชียงใหม่ หากคุณนายคนใดมอสอนนัก ดูเหมือนจะเสียเกียรติไปถึงข้าราชการผู้เป็นตัวด้วย คุณนายทองห่อกำลังจะไปจ่ายตลาด ฉันมักจะสวนทางกับหล่อนในเวลานี้เสมอ ชาวบ้านคอนว่าหล่อนออกมาจ่ายตลาดสายกว่าแม่บ้านคนอื่นๆ ทุกวันก็เพราะมัวพิรีพิไรแต่งองค์แต่งเครื่องอยู่หน้ากระจกเงา ราวกับจะออกงานกินเลี้ยง หรือเข้าตัวจังหวัด ผิดกับแม่บ้านครอบครัวอื่นๆ ที่พอตื่นขึ้นจากที่นอนได้ ก็รีบกระวีกระวาดสางผม แต่งตัวพอลูกๆ แล้วนิ้วตะกร้าเข้าตลาดทันที
พอเดินเข้าใกล้กัน คุณนายทองห่อก็ยิ้มให้ฉันอย่างหวานเจียนหยด ซื้ออะไรมามั่งจ้าหยก น้ำเสียงของหล่อนนิ่มนวลทอดสำเนียงเนิบ ฉันชอบฟัง เพราะฟังแล้วนึกถึงเสียงของนางเอกลิเกบางคน ที่เคยมาแสดงในวิกท้ายตลาดของเรา ฉันผ่อนฝีเท้าลงนิดหน่อยแล้วตอบ มีหมูกับผักครับ แล้วก็พลูสดของก๋ง หล่อนพยักหน้าแล้วบอกว่า เออ เย็นนี้ขากลับจากโรงเรียน แวะหาฉันที่บ้านพักหลังอำเภอด้วยนะ มีธุระจะวาน อย่าลืมเสียล่ะ มาพร้อมกับคุณป้อมก็ได้ ฉันรับค่า แล้วหล่อนก็เดินผ่านไป คุณป้อม หรือเด็กชายชัชวาล คือลูกชายคนโตของคุณนายทองห่อ วัย 12-13 ไล่เลี่ยกับฉัน เราเรียนหนังสือห้องเดียวกัน คุณนายชอบให้ใครต่อใครเรียกลูกตัวเองว่าคุณป้อม เพราะเขาถือว่าเขาเป็นพวกเจ้านายบนอำเภอ ไม่ใช่พวกชาวนาชาวไร่ หรือชาวตลาดห้องแถวจนๆอย่างฉัน หล่อนจะตาเขียวปัด ถ้าได้ยินใครเรียกลูกของหล่อนว่าไอ้ป้อม ต่อหน้าหล่อน ฉันก็เรียกชัชวาลว่าคุณป้อม หล่อนจึงออกจะเอ็นดูฉันกว่าเพื่อนคนอื่นๆของลูกชาย แต่พอลับหลังคนแล้ว ใครๆก็เรียกชัชวาลว่าไอ้ป้อมทั้งนั้น คุณนายจะมีอะไรใช้ให้ฉันทำอีกหนอเย็นนี้ ฉันชอบให้หล่อนเรียกใช้ เพราะมันหมายถึงว่าฉันจะได้เงินมาให้ก๋งเก็บไว้ในเชี่ยนหมากอีก แม้จะเล็กน้อยเพียงไร หรือเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ฉันก็ยินดี ไอ้หยกมันเป็นขี้ข้าบ้านไอ้ป้อมโว้ย เพื่อนนักเรียนบางคนล้อเลียนฉัน เมื่อเห็นฉันเข้ามาทำงานในบ้านของคุณนายทองห่อบ่อยๆ แต่ฉันไม่โกรธ เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เป็นขี้ข้า ฉันเป็นคนทำงานต่างหาก ในเวลาเดียวกัน ฉันก็ยิดอกสูดลมหายใจได้อย่างเต็มภาคภูมิ เมื่อคุณนายหรือท่านปลัดชมว่า เก่งจริง ขยันจริง เพียงพอแล้วใช่ไหมหรือสำหรับเด็กห้องแถวอย่างฉัน หากตอนเลิกเรียนเย็นวันไหน ฉันต้องแวะไปทำงานที่บ้านคุณนาย ฉันจะบอกก๋งตั้งแต่เช้าก่อนออกไปโรงเรียน ถึงจะพยักหน้ารับรู้ แล้วกำชับว่า เลิกงานแล้วให้รีบกลับบ้าน ถ้ามีอะไรที่เอามาทำที่บ้านเราได้ก็เอามา อย่านั่งทำที่บ้านเขา เสร็จแล้วค่อยเอาไปส่งเขาก็ได้ ถึงจะเตือนอย่างนี้เสมอ เพื่อที่ฉันจะได้กลับบ้านเร็วๆ และก๋งไม่ต้องการให้ฉันเป็นเครื่องกีดขวางรำคาญตาของผู้เป็นเจ้าของบ้าน เพราะตอนเย็นค่ำเป็นเวลาพักผ่อนและรับประทานอาหารของเขา ฉันรับปากแล้วพูดกับก๋งแทบทุกครั้งว่า ยังไม่รู้เลยว่าคุณนายจะให้ทำอะไร ได้แต่สั่งให้ไปหา ไปเถอะอย่าผิดคำพูด ก๋งกำชับ ถ้ามีอะไรทำก็ดี จะได้เงินมาให้ก๋งบ้าง ฉันพูดอย่างนี้กับก๋งครั้งหนึ่ง ก๋งมองตาฉันแน่วนิ่ง แล้วเอ่ยอย่างตริตรองว่า อย่าเพิ่งคิดเรื่องเงินให้มากนัก เขาเป็นพวกอำเภอ ถ้าเขาไม่ให้หรือให้น้อยไปไม่คุ้มเหนื่อย เราก็เฉยเฉยเสีย วันหลังเราเดือดร้อน เขาอาจจะช่วยเราได้ ให้เขาเห็นใจเราดีกว่า อย่าให้เขาเอาแต่เงินมาซื้อแรงงานของเราเลย ฉันเชื่อคำพูดของก๋ง แต่คุณนายทองห่อก็ให้เงินฉันสมควรแก่งาน และความเหน็ดเหนื่อยทุกครั้ง พอคุณนายทองหอเดินคล้อยหลังไป ฉันก็เหลียวไปมองส่วนหลังของหล่อนด้วยความเคยชิน หล่อนแต่งตัวสะสวยหอมกรุ่นทุกวัน ตลอดวัน ฉันสังเกตเห็น
ว่าใบหน้าของหล่อนทาแป้งสีขาวๆ อมชมพูเรื่อๆ คิ้วสีดำสนิทโค้งคม ริมฝีปากที่ค่อนข้างหนา ทาสีแดงแจ๊ด ดูชุ่มๆ เป็นเงาวับ หล่อนชอบสวมเสื้อที่ตัดเย็บด้วยผ้าโปร่งบางๆ หรือไม่ก็ผ้าลูกไม้สีอ่อนๆ ทรวงอกอิ่มเอิบของหล่อนมีเสื้อชั้นในสีดำ บางวันก็สีชมพู ตัวเล็กจิ๋วประคองรัดอยู่ มองทะลุเสื้อเห็นได้ชัดเจน ฉันเคยนึกเกรงว่าสักวันหนึ่งเสื้อชั้นในของหล่อนอาจจะขาดได้ เพราะมันตัวเล็กน้อย จนไม่น่าจะรับน้ำหนักก้อนเนื้อยวบหยุ่นอันสมบูรณ์จนกระเพื่อมไหวยามก้าวเดินของหล่อนได้ แต่มันก็ไม่เคยขาดเลยสักที หรืออาจจะเคยแต่ฉันไม่รู้ไม่เห็นก็ได้ ก็ปากชาวบ้านอีกนั่นแหละที่ค่อนขอดให้ฉันได้ยินว่า หล่อนแต่งตัวเพื่อมัดตัวไว้ให้อยู่มือ ไม่ให้ไปมีเมียน้อยไว้ตามบ้านนอก เวลาไปตรวจงาน หรือที่เรียกกันว่าไปตรวจท้องที่ บางคนคงจะอิจฉาคุณนายทองห่อที่มีวาสนาได้เป็นถึงคุณนาย แต่งตัวสวยๆงามๆจึงเปรยว่า มันจะหาผัวใหม่นะสิถึงได้ประจงประจานแต่งตัวนัก ดูหูตาแม่เยิ้มจึงกลิ้งออกอย่างนั้น ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ฉันก็เด็กเกินกว่าจะรู้ได้ ฉันรู้แต่ว่าฉันไม่ชอบ ได้ยินใครว่าหล่อน เพราะหล่อนเป็นแม่ของเพื่อนที่ฉันสนิทสนม และหล่อนก็ยังมีบุญคุณต่อฉันด้วย จ้างฉันไปทำงานโน่นนี่ที่บ้านพักอยู่เสมอๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องยอมรับนั่นคือ ฉันชอบมองหล่อน มองความสะอาด สะอ้านที่มีอยู่ทั่วเรือนกายที่ขาวผ่อง ชอบฟังคำพูดที่อ่อนหวานเนิบนาบ และสิ่งสุดท้ายที่ฉันชอบมองมากคือ ท่าทางเดินของหล่อน อย่างเช้าวันนี้ พอหล่อนคล้อยหลังไป ฉันก็เลี้ยวหน้าไปมองทันที แก้มก้นของหล่อนสั่นสะเทือน ได้เหมือนกับลูกโป่งที่หล่นลงดิน แล้วกระดอนขึ้นกระดอนลงครั้งแล้วครั้งเล่า ยามก้าวเดิน หนุ่มๆที่ท่าเรือเจ้าเคยหัวเราะต่อกระซิกกัน เมื่อหล่อนเดินผ่านไปแล้ว ปุ๋ยบ้ายกันเรียกหล่อนว่า คุณนายสุดเสียงสัง ฉันได้ยินแล้วฉงน เพราะไม่รู้ความหมายของมัน ฉันกลับมาถึงห้องแถว พอก้าวเข้าประตูก็เห็นถึงกำลังเลื่อนเชี่ยนหมากเข้ามาใกล้ตัว เตรียมจะตำหมากกินพอดี ก๋ง ฉันเรียกแล้วรี่เข้าไปหา ถึงเงยหน้าขึ้นมองฉัน แล้วเบือนหน้ามองไปในตะกร้า ถามว่า พลูสดได้ไหม ได้ ฉันตอบรับ วางตะกร้าลงแล้วคุกเข่าตามลงไป หยิบพลูสดทั้งห่อส่งให้กับก๋ง แล้วจึงหยิบหมากสดก๋งนั้นส่งให้อีก อ้าว ซื้อมาทำไม ของก๋งยังมีเหลือ แต่ถึงก็รับไป ของร้านไหนล่ะ สวยดีจริง ไม่ได้ซื้อหรอก ป้าสำเนียงฝากมาให้ ถึงกิน แกบอกว่าตาแก่ของแกไปกรุงเทพแล้วซื้อมาไว้กินเอง แต่พลูนั่นซื้อมาจากร้านของแก ฉันลุกขึ้นจะเดินเข้าไปในครัว หยกถึงเรียกทำให้ฉันชะงักต้องหันไปมอง เย็นนี้ถ้ามีเวลาว่างล่ะ ก็เอาเชือกกล้วยนั่นไปให้ป้าสำเนียงใช้สักสองมัด บอกว่ากงทำเองฝากมาให้ใช้ อย่าลืมนะ ถึงพูดพลางชี้มือไปที่มุมห้องอีกด้านหนึ่ง ตรงนั้นยังมีเชือกกล้วยเหลืออยู่อีก3-4มัดเขื่องๆ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆกับห้องแถวของเราล้มต้นกล้วยหลายต้นลงเพื่อเอาที่สร้างเล้าไก่ก๋งไปช่วยเขาผ่าไม้แผ่ทำเล้าอยู่ค่อนวัน เห็นเขาทิ้งต้นกล้วยไว้ไม่ใช้ประโยชน์ แล้วจึงขอมาตัดใบตองที่ใหญ่ได้ขนาดใช้งาน และไม่แตกออกทุกต้น ฉีกใบออกจากก้านกลางใบ เลือกแต่ที่สวยๆซ้อนกัน และพับเป็นพับๆนำไปขายให้กับร้านก๋วยเตี๋ยว ส่วนลำต้นนั้นกลืนลอกออกทีละกาบกาบจนหมดทุกต้น แล้วฉีกเป็นเส้นตามยาวนำไปชุบน้ำเกลือ แล้วผึ่งแดด ไว้จนแห้งทำเป็นเชือกกล้วยได้หลายมัด เก็บไว้ขายให้กับร้านที่ต้องการใช้มัดของ บางรายก็เอาไข่เอาข้าวสารมาแลกแทนที่จะซื้อด้วยเงินก๋งไม่เคยรับของของใครไว้ โดยไม่มีสิ่งตอบแทน ฉันรับปากว่าจะไม่ลืม พอถึงก้ม หน้าลงง่วนอยู่กับเชี่ยนหมาก ฉันก็รีบเดินเข้าหลังห้อง เข้าครัว เพื่อก่อไฟหุงข้าว และประกอบอาหารสำหรับเช้านี้ ความยากจนและความไม่อยากให้ก๋งเหนื่อย สอนให้ฉันทำงานได้ทุกอย่าง ครัวของเราคับแคบและอับทิบห้องแถวไม้ชั้นเดียวค่าเช่าถูกๆ อัตคัดเนื้อที่เป็นอย่างนี้ทุกแห่ง มันเป็นที่ซุกหัวนอนกันแดดกันฝนเท่านั้น เรียกว่าบ้านได้ไม่เต็มปาก ฉันทำความสะอาดเตาด้านบน แล้วล้วงมือเข้าไปกวาดขี้เถ้าใต้รังผึ้งออกจนหมด ใส่ไว้ในกระป๋องนมเก่าๆ ขี้เถ้านี้เอาน้ำเติมลงไป แล้วเอาไว้ใช้ล้างชามและภาชนะต่างๆ ได้หมดคาว แทนสบู่ได้ดี ฉันขยุ้มเศษกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่ห่อของมาจากตลาดพอเป็นก้อนหลวมๆ ใหญ่กว่ากำปั้นหน่อย วางลงบนรังผึ้ง แล้วเอาเชื้อฟืนชิ้นเล็กๆ ยาวประมาณครึ่งคืบที่ก๋งเจียกไว้ เรียงเกลี่ยลงบนก้อนกระดาษ พอให้เป็นเชื้อไฟ
แล้วเอาถ่านในใบเรียงเข้าบนเชื้อฟืนนั้นอีกที จุดไม้ขีดจ่อเข้าใต้กระดาษ ชั่วพริบตามันก็ลุกติดแล้วค่อยๆลาม เชื้อฟืนชิ้นเล็กๆ บางๆ ติดไฟได้ง่าย ฉันใช้พัดไม้ไผ่พัดลมเข้าที่ช่องใต้รังผึ้ง เร่งให้ถ่านติดไฟเร็วขึ้น และป้องกันไม่ให้ไฟที่กระดาษมอดดับด้วย ด้วยวิธีนี้ฉันไม่ต้องใช้ขี้ได้เลย ประหยัดไปได้อีกทางหนึ่ง ฉันพัดเร่งให้ไฟติดเร็วๆ จะได้หมดควัน ฉันไม่อยากให้ถึงไอเมื่อควันทะลักเข้าไปในห้องหนาๆ ถึงแพ้ควันไฟ แต่ฉันนั้นชินกับกลิ่นควันไฟเสียแล้ว บางทีฉันยังเคยรู้สึกว่าในม่านสีน้ำเงินอมเทาของควันไฟมีกลิ่นหอมประหลาดแฝงอยู่ แม้จะทำให้แสบตาและแสบจมูก ฉันก็ไม่กลัวและไม่รังเกียจ เพราะควันไฟหมายความถึงความมีชีวิต โดยเฉพาะควันไฟที่ลอยจากห้องครัว ควันไฟจากครัวเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่า บ้านนั้นเรือนนั้นยังคงอยู่ ยังไม่แตกสลาย ทุกเช้าแต่ละครอบครัวจะเริ่มชีวิตวันใหม่ ด้วยการก่อไฟหุงข้าว บ้านร้างหรือบ้านที่ขาดอาหารเท่านั้น จึงจะไร้ควันไฟจากเตาครัว ในตอนเย็นก็เช่นเดียวกัน ควันไฟจากในครัวบอกให้รู้ว่าวิกฤตการณ์ยังไม่ก้าวเข้ามาเยือนครอบครัวนั้น อย่างน้อยๆ ก็รอดความอดอยาก รอดความตายไปได้อีกมื้อหนึ่ง วันหนึ่งแล้ว ชีวิตของคนเราไม่มีภาระใดยิ่งใหญ่กว่าการดับความหิว และไม่มีสิ่งใดน่าเสน่หาเท่ากับความอิ่ม ทุกคนดิ้นรนเพื่ออะไร ก่อนอื่นถ้าไม่ใช่เพื่อหาอาหารใส่ปากใส่ท้อง ถึงได้ไม่ครบมื้อก็ขอเพียงได้ครบวัน เกียรติ ยศ สรรเสริญ และลาภ เป็นสิ่งที่ไขว่คว้าหาเมื่อท้องอิ่มแล้วต่างหาก เมื่อใดครัวถูกปิดตาย ก็หมายความว่าครอบครัวนั้นถึงที่สุดเสียแล้ว ความหายนะ ความแตกฉานซ่านกระเซ็น หรือความตายได้เดินทางมาถึงและทำหน้าที่อันเหี้ยมโหดของมัน